ตรงนี้เลยค่ะสล3กับสล4ค่ะ มันจะมีท่อทางยาวค่ะ ทีเนี้ยคือทางมหาลัยอะเขาซ่อมแล้ว อันนี้ก็อุ่นใจ แต่มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ทองซ่อตรงท่ออะคือระยะห่างอะห่างกันเกินไป จนบางครั้งอะกลัวกลัวว่าแบบสักวันหนึ่งเดินไปเดินมาฮึบ เข้าไปคือจบเลยทำไงช่วยตรวจสอบดูนะคะ คือค่อนข้างจะกลัวมากเลยค่ะ
รู้สึกว่าจะเป็นแถวบริเวณที่จอดรถอะค่ะ เวลาจอดรถแบบกลับดึกๆอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันเปลี่ยวมากรู้สึกว่ากลัวกลัวเป็นเด็กตัวน้อยๆแค่นี้เอง
รู้สึกว่าเป็นบริเวณสระพักค่ะ มันค่อนข้างที่จะมืดค่ะ อาคารเรียนก็จะมืดมากเลยนะคะเวลากลางคืน
จะเป็นทางไปโรงต้มอะค่ะ แล้วก็เชื่อมไปทางหอพัก มืดมากเลยค่ะ แทบไม่มีไฟ